ยายอ้ายไล่ลืมฮักที่ได้เคยสัญญาอ้ายทิ่มฮักให้เพมังจำได้บ่ที่อ้ายว่าสิอยู่กับน้องบ่ไปไสแต่ต่างกับอ้ายที่ต้องลาบ่โทษดินบ่โทษฟ้าโทษวาสนาของเจ้าของ
อ่ะต้อนรับกันเลยดีกว่ากับจั๊กจั่นวันวิสาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีดีเจโอ
นี
แล้วก็สวัส่ดีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ติดตามรับฟัง LTMFM95 ทุกที่เลยค่ะ
อ่านี่เลยนะครับผมก็อยู่กับจั๊กจั่นวันวิสาเหมือนได้กลับบ้านไหมวันเนี้ย <laughs> เออเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสมาจัดรายการที่ FM95
เหมือนได้กลับบ้านคิดถึงมาก ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างมาในนามของศิลปินก็ถือได้ว่านำซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากชาว FM95 กันนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ เป็นเพลงแนวช้าๆเหมือนเดิม
เป็นไง ช้าๆแต่รู้สึกว่าจะมีการแบบพัฒนาให้ทันยุคทันสมัยด้วยนะสำหรับซิงเกิลใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมีความเป็น
เออ
R&B มาผสมมีโซลผสม
อืม
แล้วก็มีอีสาน
ใช่
<laughs> มีแรปด้วย
นี่เพราะเราเป็นสาวอุบลราชธานี
แม่นค่ะเป็นคนอุบลราชธานีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุบุสุคนที่ติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้น้ำเด้อค่ะเด้อ
เออเข้ามาส่องกันได้เลยนะครับทาง Facebook Fanpage LTM FM 95 ของเรา
กับ 15
นะอ่ะก็ชื่อเพลงใหม่ดีกว่าชื่อเพลงว่า
ค่ะ บ่ไลลืมแปลว่าไม่เคยลืม
บ่อไร อ๋อบ่อไรลืมกำลังจะถามเลยไม่เคยลืม
ใช
เนื้อ่หาเพลงนี้บ่อไรลืมเป็นยังไง
เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนค่ะที่
ครับ
มีความรักไม่เท่ากันอีกฝ่ายนึงคือเหมือนสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไปไหนนะแต่สุดท้ายคือเขาก็ไป
อ่า อ้าว
อ่าแต่เราก็ไม่ลืมเขาก็เลยกลายมาเป็นเพลงบ่ไลลืม
แล้วทำไมทำอย่างนี้ล่ะ อืมแหม่เราก็ยังเจ็บแล้วก็ยังจำความรักค่รั้งนั้นอยู่
ใช อ่ารักมากอะไรเงี้ยอ่า
ไม่เคยลืม แม่แต่ดนตรีเหมือนที่จั๊กจั่นได้พูดไปมันก็แบบมีการแบบ R&B เพิ่มขึ้นแล้วดนตรีก็แบบเป็นป๊อปมากขึ้น
ใช่ค่ะเป็นป๊อปมากขึ้นคือจะแนวทางก็คือเป็นจั๊กจั่นวันวิสาเหมือนเดิมแต่ว่าจะชัดมากขึ้นค่ะโอ๊ตใช่
อ่า อืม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  อืมนี่นะฮะก็จะชัดมากขึ้นซึ่งได้มาร่วม
อืม
featuring กับพี่อั๋นหมาหลง
มาลง <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ อยู่ๆก็ผมก็ยังอึ้งอยู่อ้าวพี่อั๋นมาร้องเพลงเหรอเดิมทีเขาอยู่เบื้องหลังไง ใช่ไหม
อ่า คือจันไม่รู้เลยว่าจานอ่านนะคือร้องเพลงได้
เอาล่ะแล้วไปเขาเรียกว่าไปดิวกับเขายังไงอาจารย์อั๋นเนี่ยแม่
ไม่จานอ่านร้องเป็นไกด์เฉยๆ
อ้าวเหรอ
ใช่ก็เลยแบบนิมนต์ลงหม้อเลยกันเอาเอาเลย
เออเออเออ นิมนต์เลยพี่อั๋น
ใช่นิมนต์เลย
นี่
อาจารย์มาเลย
ใช่เพราะพี่อั๋นเขาก็เป็น produce ทำหลายๆท่านสำหรับศิลปินเนาะโอ้โหแล้วเพลงนี้ก็ได้พี่อั๋นมาร่วมทำด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ค่ะ เรียบเรียงค่ะเรียบเรียง
เรียบเรียงเสียงประสานดนตรีนี่คือพี่อั๋นจัดเต็ม
ใช่ มาช่วยกันโอ้โหจัดเต็ม
เออ
อาจารย์อั๋นคือแบบช่วยได้เยอะมากอะไรเงี้ยอ่าเก่งเก่ง
ใช่ไหม เออแล้ว เนื้อร้องเพลงนี้ล่ะบ่ไลลืมเนี่ยใครเขียน
บอลเลยลืมเป็นน้องเวฟค่ะเป็นน้องที่รู้จักกันแล้วจันก็มาเกาเนื้ออีกทีนึง
ครับ อ๋อ อุ้ยนี่
แต่ให้เครดิตน้องนะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่าแต่จันมาเกาเนื้อใหม่
นี่ก็ถือว่าได้เดี๋ยวได้ร่วมทำงานเออ
ร่วมกันร่วมกันหลายคนแบบทำงานกันเป็นทีม
อืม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 
อืม
แล้วใน เนื้อเพลงนี้ท่อนไหนที่รู้สึกว่าแบบถ่ายทอดมาค่อนข้างยากเพราะว่ามันมีแบบหลากหลายรูปแบบนะมีแบบอารมณ์ที่แบบคำเยอะๆที่ออกจากแนวแรปเบาๆด้วยนะที่แบบ R&B อ่ะ
คือเชื่อไหมว่าทีแรกจันมอง
เออ
คือจันไม่ได้ร้องเพลงนานมากโอ้แล้วก็จันคิดว่า เฮ้ยเนี่ยสิวๆง่าย
เออเออเออพอดูเพลงแบบมันก็แบบตามรุ่นเราอ่ะเนาะวัยรุ่น
เออง่าย <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกคือสบาย
เออ
ก็ซ้อมแป๊บหนึ่งแต่พอไปเข้าห้องอัดจริงๆคือไม่ได้หมูเลยเพราะมันมีแรป
ใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ย
สองสามเลยนะถือว่านานมากป้กติเขาอัดกันสี่ห้าเส้นเองนะโอ๊ตใช่ป่ะ
โอ ใช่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 
เออ คือแบบเฮ้ยแบบจนได้ไปจุดธูปต้องอะไรอะมูเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าใช่อาจารย์
มูเลยเหรอ
ใช่อาจารย์อ่านมาว่าเอ้ยมันไม่มันเหมือน
โอ้
ไม่ยากนะแต่มันไม่ง่าย
อืมอืมอืม
อ่าเพราะเราก็ไม่เคยแบบนี้มันมีแรปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่มันมีท่อนแรปที่แบบโอ้โหแล้วก็ท่อนเอื้อนที่ออกแนวอีสานอีสานก็เพราะมากท่อนนั้น
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยากยากยากไหมที่โอโออะไรเนี่ย
อ่าอันนั้นก็โอโอโอพักมึงพักใหญ่นะโอหลายท่อนนะ
เออ เออ ขอฟังสดๆได้ไหมมันก็ถือว่ายากนะผมว่า ไหวไหมไหวไหมโอโอสักอย่างนี่แหละ
อันไหนคะ
<laughs> มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่ง
นะ
ฮุกหรือเปล่านะ
แกต้องเปิดก่อน แกต้องเปิดก่อนเพราะมันไหล
นี่แหละ ไม่ด้วยความที่ว่าเราเป็นก็เป็นเพื่อนกัน <laughs> เราก็จะแบบว่า
ขออนุญาต FC นะคะ
เออดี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 อ่ะนะ
เราเป็นเพื่อนกันแล้วแบบจะคุยกันสนุกนิดนึงตอนนี้ก็ไม่รู้จะใครสัมภาษณ์ใคร
เออ ตอนนี้เรา ประเด็นคือเราก็เกรงด้วย
ใช่ก็เก่งด้วย
<laughs> กลัวกลัวจะเลือด
อ่ากลัวหลุดค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะก็พูดถึงการร้องที่มันก็มีท่อนนี้ค่อนข้างจะถ่ายทอดมายาก
ค่ะ อ่า
การขับร้องเออแล้วมันแตกต่างจากซิงเกิลที่ผ่านๆมาไหมจั๊กจั่น
โหมันไม่มีอันเดิมคือมันเป็นป๊อปจริงแต่มันไม่มีแรป
อ่าถูกต้องถ้าใครรู้จักแล้วก็ชื่นชอบเพลงของจันอยู่แล้วเนาะ
อ่าแล้ว อ่าอ่าอ่าใช่ อ่ามันไม่เคยมีแรป
เออ
อ่าแล้วมันก็ไม่เคยมีออกแนวเพลงแบบสไตล์เนี้ยมัน
สไตล์นี้ยังอันนี้ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกๆเลยก็ว่าได้ใช่ไหม
อืม อ่าใหม่สำหรับจันแหละ
ใหม่เลยแหละเออนี่ดนตรีที่มันแบบรู้สึกว่าทันสมัยที่มีป๊อปมากยิ่งขึ้นอืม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 
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าในไทยเราก็จะคือจริงๆเพลงแนวนี้มันมีแล้วนะ
อ่าใช่
อ่าเช่นแบบ ที่สกลหนาวแล้ว
อ่า
อ่าอะไรอย่างนั้นอ่ะอ่าแต่ทีนี้คือถ้าสำหรับจันเองมันยังใหม่มาก
อ่าอ่าอ่า อืม
บอกเลยลืมก็คือจะแนวนั้นเลย
อืมใช่
ซึ่งแบบเด็กๆเขาก็ชอบกันแนวนี้เออ
เขาจะชอบก็จะเพลงแบบแพงอ้ายเนาะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็เออประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
ที่พูดไปเออ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ น่าติดตามใช่ไหมเออ
อ๋อขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
นะนะแล้วติดตามได้ทางช่องไหนเพลงนี้บอกเลยลืม
อ่าเพลงนี้ติดตาม
มิวสิกวิดีโอตอนนี้ก็จะเป็น lyric
จะเป็น lyric ก่อนค่ะ
เออเห็นภาพสวยๆก่อนเออ
ส่วน ใช่ค่ะ เดี๋ยว MV ก็คือตามมาเดี๋ยวจะลงให้เล่นที่ TikTok ก่อน ใครที่อยากติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทั้งที่ช่อง YouTube ค่ะ ช่อง9 New Music นะคะ เขียนเลข9แล้วก็เป็น
อืม
Music ภาษาอังกฤษค่ะ
นี่ นะครับโอ้หลายๆคนก็ยังจำได้บอกว่าโอ้พูดคล่องเหมือนเดิมพูดเก่งขึ้นด้วยด้วยซ้ำจริงๆอ่ะพอเราเปิดไมค์อ่ะเราก็จะเกรงนิดนึง
พูดเข้าเหมือนเดิม ก็เลยนะคะ
เป็นเหมือนกันไงเออแต่ถ้าหลังไมค์นะโอ้โห
แล้วก็ไม่เจอกันหน้ากันนานมากจันกับโอ๊ตอ่ะ
เออเกรงกันนาน ใช่ใช่
ใช่แล้วทีนี้เราเจอกันแบบว่าก็คือแบบต้องแบบเกรงนิดนึงไม่เจอเพื่อนนานมากอ๋อ
<laughs> เราจะเห็นทาง Facebook เออ่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าที่หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจั๊กจั่นหายไปไหนใดๆก็คือผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัวด้วยหลายๆอย่าง
เออใช ใช่ค่ะไปทำธุรกิจส่วนตัวไปเรียนต่อไปสัพเพเหระหลายอย่างมาก
เออ อืมนี่นะฮะก็ตามโตตามวัยเราก็นะเออนี่ก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพลงบ่ไลลืมก็ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับทาง
ตามวัยใช่ ค่ะ
FM95 ลูกทุ่งมหานครของเราก็ มาฝาก แบบว่าศิลปินตัวเป็นมาฝากถึงห้องส่งเลยทีเดียวนะมาขนาดนี้แล้วร้องโชว์สักหน่อยดีกว่าได้ไหมไหวไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้สิ
สักท่อนหนึ่งค่ะ
<laughs> เอาเลยอ่ะตบมือก่อนนี
เอ้ยขอ่บคุณค่ะ สักท่อนหนึ่งนะคะ
ครับ
ยายอ้ายไล่ลืมหักที่ได้เคยสัญญาอ้ายทิมหักให้เพมังจำได้บ่ที่อ้ายว่าสิอยู่กับน้องบ่ไปไสแต่ต่างกับอ้ายที่ต้องลา บ่โทษดินบ่โทษฟ้าโทษวาสนาของเจ้าของ
นี่นะฮะบ่ไลลืมครับผมจากจั๊กจั่นวันวิสาก็ขอกันเข้ามาได้นะครับผมนี่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นอกเหนือกว่านั้นรู้สึกว่า ช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เราก็ต้องช่วยเหลือนะไม่ทิ้งคนไทยด้วยกันอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
กรณีของ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจั๊กจั่นนี่โอ้ตามในเฟซก็ไปช่วยเหลือแบบเต็มที่มากๆเลย
ช่วยช่วยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ มีได้ลงไปพื้นที่อะไรไหมหรือว่าแบบไปร่วมคอนเสิร์ต
จันไม่ได้ลงแต่จันมีไปร่วมคอนเสิร์ตแล้วก็มีแบบว่าส่งพวก
เออ
ข้าวสารอาหารแห้งไปสมทบไป
สิ่งของต่างๆนี่ช่วยเหลือใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ค่ะก็ช่วยกันเท่าที่เรามีกำลังแล้วก็ช่วยกันไปค่ะคนไทยด้วยกันค่ะ
เออ นี่ ใช่ไหมนี่ก็ขอบคุณจริงๆ อยากจะให้จั๊กจั่น ส่งกำลังใจแล้วกันผ่านใน FM95 นี่แหละพูดให้กำลังใจสักหน่อยสำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะก็อยากฝากกำลังใจนะคะไปให้ผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะจันขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ
อืม
ที่ขอให้ทุกๆคนที่ประสบภัยตอนนี้นะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะเข้มแข็งนะคะแล้วก็ให้สู้นะคะจันเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะผ่านไปค่ะ
ถูกต้องนี่โอ้ยนี่นี่นี่พูดดีพูดดีพูดดีนะเนี่ย
เออมันมีสาระไหมเออ
พูดดีนะเนี่ยแม่ เออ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 อ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะครับติดตาม
เออ
จั๊กจั่นเนี่ยได้ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะสามารถติดตามจันได้นะคะทาง Facebook นะคะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะจั๊กจั่นวันวิสาหรือว่า
อืม
เพจจั๊กจั่นวันวิสานะคะหรือว่าที่ TikTok นะคะจั๊กจั่นวันวิสาค่ะ
นี่นะครับก็อย่าลืมนะเล่นเพลงนี้แผ่นเสียงนี้ใน TikTok เยอะๆด้วยนะบ่ไลลืมค้นหาได้ทุกช่องทางเลยโซเชียลมีเดียบ่ไลลืมแปลว่าไม่เคยลืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เลยเคยลืม
เออไม่เคยลืมเลยจริงๆนี่นะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายช่วงนี้กับเพลงจั๊กจั่นเพลงใหม่เลยแล้วกันนะครับผมก็ขอกันเข้ามาได้ทุกช่วงนักจัดรายการจริงๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณจั๊กจั่นด้วยนะมาสัมภาษณ์แบบว่าอาจจะมีเวลาน้อยเออไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลย อืม ค่ะดีใจมากๆค่ะ
ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายบ่ไลลืมหนึ่งผลงานเพลงนะครับงานใหม่จากจั๊กจั่นวันวิสาแล้วก็กลับมาฟังเพลงในช่วงเวลาตามปกติของเรากันต่อนะครับ
โอเค